สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างเมืองเกียรติ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ nong franky กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนกุหลาบ มหาวิทยาลัย
ไม่ใช่
สวยเดี๋ยวไปเจอกันแก้วมีเรื่องคุยด้วยเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับ อยู่ที่ไหนนะ สวนกุหลาบวิทยาลัย
วิทยาลัย
ทำไม
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ nong franky กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับสวนกุหลาบ
วิทย์
วิทยาลัย
เฮ้ยดูดิเฮ้ยมือสาวด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊
เด็กสวนต้องมากราบหลวงปู่ สำเภาทองกันนะครับ ทุกคนเลยนะครับ
ควรสร้างเมืองเกียรติพยายามเยียนไม่ยอมให้
เราสับลูกนี้ด้วย
เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาไทยไม่หวั่นหวานเมื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมันคง ซื่อตรงองอาจไม่ยอม
นี่คือตึกเรียนที่ยาวที่สุดในเมืองประเทศไทย
ยามเยียนไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาใจไม่หวั่นหวานเมื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมันคง ซื่อตรงองอาจไม่ยอมกลา ผู้ใด
สีงามอลามรู้ชมพูฟ้าสวัสดีครับอาจารย์สุโขครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับนั่งนั่งชมสนามผมว่า อาจารย์มีบรรยากาศของ flashback ที่เป็น memory sweet memory เต็มเลยวันนี้ เป็นล้านล้านเรื่อง
มัน มันอยู่ในความทรงจำที่มากมายเหลือเกินกับสนามสวนกุหลาบแห่งนี้ แต่ก่อนไม่เล็กแค่นี้นะฮะแต่ก่อนยาวไปติดนู่นตึกข้างหน้า นะฮะตึกประชาสัมพันธ์เนี่ย
อืม
ครูมาอยู่เรียนสวนกุหลาบนี้เมื่อปีก้าวแรกเมื่อปีหนึ่งเจ็ด
ก้าวแรก โอ้โห
นะฮะหนึ่งเจ็ดครูว่าครูบรรจุรับราชการเมื่อเมื่อปีสองพันห้าร้อยหก
อืม
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ในตำแหน่งพละศึกษาเพราะว่าครูได้ทุน ไปเรียนเปิดครูก่อนสองปี
อืม
แล้วมาเรียนจบอันนี้เขาก็ทวงสัญญาเดิมที่ไปเรียนปกศต้น ก็ไปบรรจุที่โรงเรียนเก่าครูโรงเรียนบางพลีราชบำรุง
อืม
เป็นโรงเรียนเอ่อเก่าแก่โรงเรียนหนึ่งอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบปีตอนนี้นะฮะหนึ่งร้อยสิบปีแล้ว
อืม
ในตำแหน่งครูพละศึกษา แต่ว่าสอนทั้งภาษาไทยสอนทั้งสุขศึกษาสอนทั้งพละนะฮะ ถ้าครูคนไหนว่าง ขาดก็ภาษาอังกฤษเอาทั้งนั้นแหละนะฮะวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยก็ช่วยสอนทั้งนั้นสอนทั้งนั้นสมัยนั้นกำลังห้าวมาก
คือสอนสอนได้หมด
เขาให้ไปเรียนต่อปริญญาตรีก็ไม่ไปบ้าแต่งาน โดยเฉพาะทีมฟุตบอลเราโด่งดังมากนะฮะและจากนั้นต่อมาก็เป็นทีมวอลเลย์บอล
อืม อืม
เพราะวอลเลย์บอลนี่เองนะฮะเลยทำให้ อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนประจำจังหวัดชายเรื่องเรียนสมุทรปราการชื่อนายสุวรรณจันทร์สม
อืม
ประวัตินายสุวรรณจันทร์สมก็คือเป็นผู้ช่วยจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลไปเอาตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ที่นั่น
อืม อืม
ไปเห็นเข้าแต่ขณะนั้นทีมวอลเลย์บอลของโรงเรียนสมุทรปราการเนี่ยรุ่นใหญ่ที่โด่งดังมาก ใครก็แพ้เขาแต่ปรากฏว่าเล่นกีฬาจังหวัดแข่งขันแพ้บางพลีราชบำรุง
อืม
โรงเรียนครู ทำให้อาจารย์ใหญ่สุวรรณจันทร์สมนี่ ให้ครูพละคนนี้มันใครนะทำเนี่ย ท่านไปเป็นอยู่ประมาณไม่ถึงสองปีท่านก็ย้ายมาตำแหน่งที่สวนกุหลาบนี้นะมาตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
อืม
อาจารย์ย้ายกลับมาปั๊บท่านก็จะคิดว่าในในสมัยนั้นพศนั้นเนี่ย วอลเลย์บอลที่โด่งดังในประเทศไทยโรงเรียนมีสองโรงเรียน คือโรงเรียน วัดอินทาราม กับโรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ยอยู่ตรง วัดพระศรีมหาธาตุ
อืม
นะนะพระศรีมหาธาตุเก่งมาก ท่านก็บอกว่า อยากเอามาล้มไอ้โรงเรียนสองนี่เหลือเกินสวนกุหลาบ เขาเลยบอกอาจารย์สิริ สุงคาสิทธิ์ อาจารย์สิริบอกนี่ ไปตามไอ้ครูพละโรงเรียนบางพลีที่มันหล่อๆนะท่านว่างั้นนะ
ก็หล่อจริงๆอ่ะก็หล่อจริงๆเออ
ที่มันหล่อๆที่มันหล่อๆนะ มาหน่อย ทีนี้บอกโอ้ยพวกผมเองรู้จักกันอย่างดีนะฮะ
อืม
ท่านก็บอกมาว่า คุณทำเรื่องเฉยๆนะแล้วเรื่องย้ายนะผมจัดการให้เองหมด คุณเขียนอย่างเดียวเท่านั้นเอง ครูก็เขียนก็นำเสนอครูใหญ่ของครูก็เป็นครูใหญ่เก่าที่เราเรียนหนังสืออยู่ด้วย บอกจะขอย้ายมาอยู่สวนกุหลาบบอกเฮ้ยไม่ได้ <laughs> ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ ครูอยู่ที่นั่นมาสิบเอ็ดปีนะไม่เคยได้สองขั้นแม้แต่ครั้งเดียวแต่ครูไม่เคยคิดถึงสองขั้นคิดถึงว่าเราได้น้ำใจเราได้นักเรียนเป็นขวัญใจของเด็กๆขวัญใจของประชาชนมากกว่า
อืม
แต่ท่านพูดว่าเนี่ยถ้าถ้าคุณไม่ย้าย ปีนี้ผมยังให้สองขั้นคุณจำไม่เคยลืมนะขั้นละยี่สิบห้าบาท มาถ้าได้ก็โอ้โหธรรมดานะไม่ได้หรอก
อืม
สรุปว่าไม่ยอมให้ย้ายจนกระทั่งเงียบไปเลี้ยงส่งกันเลยกันเออกระเริกเลยบางพลีเลี้ยงกันโอ้จันทุโขย้าย มาอยู่ศูนย์กุหลาบแล้วแล้วเลี้ยงส่งกันไป จนกระทั่งสองปีไม่ได้ย้ายเลย
อ้าว
วันหนึ่งเดินกลับบ้านสวนกับ ผู้ปกครองคนหนึ่งผู้หญิง ถามครูว่า ครูครู เขาบอกว่าครูย้ายไปแล้วเอ่อทำไมครูยังไม่ย้ายไปสักทีล่ะ
เออ
โอ้โหคำนี้นี่ทำให้เราแป๊บในหัวใจเลยว่าหยุดนิ่งไม่ได้แล้วครูก็ขึ้นมาเรียนสวนกุหลาบเลยครูไม่รู้จักเรียนสวนกุหลาบ นั่งรถสายยี่สิบห้ามาลงพาหุรัตน์แล้วก็เดินเดินเลียบตึกยาไปเนี่ยไม่รู้ว่านี่เป็นเรียนสวนกุหลาบเพราะชื่อไม่มีเนี่ย
อืม
แต่ก่อนไม่มีชื่อเดินเรื่อยไปจนข้ามไปถึงโรงหนังวิมพาย นี่ถามแม่ค้าบอกผมจะมาเรียนสวนกุหลาบอยู่ตรงไหนครับบอกคุณเดินมาแล้วตรงนี้
เลยมาแล้ว
นี่ดูด้วยความเชย ไม่เข้ามา เข้ามาก็ปรากฏว่า เออ ไม่กล้าไปหาอาจารย์สุวรรณ
อืม
ไม่ฮะไม่ไม่กล้าไปหาใครทั้งนั้นจนกระทั่ง มีงานเลี้ยงอยู่ที่หอประชุม ก็ว่าขับไปขอประชุมตอนเย็นวะ ก็ปรากฏว่าเจอเลขาของสมาคมศิษย์เก่าชื่อคุณปรีชาชมโชติ
อืม
คุณปรีชาชมโชติก็เพื่อนรุ่นเดียวกับท่านสุวรรณจันทร์สม ครับยกมือไหว้ถามว่ามาทำไม ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมมาเพราะเรื่องนี้อย่างนี้อยากจะมาโอ้ท่านรู้เข้าก็ไปว่าอาจารย์สุวรรณจันทร์สม มึงไปหลอกเด็กมันว่ายังไง เนี่ยมันมาแล้วอย่างเงี้ยมาเราท่านมาเล่าให้ฟังเออท่านเพื่อนรุ่นเดียวกับสุวรรณรุ่นเดียวกัน
เพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันเนี่ยเพื่อน เพื่อนกัน
จากนั้นปรากฏว่าท่านท่านสุวรรณไปเลยขับรถไปเองเลยที่ที่บางพลีราชบำรุง บอกครูไว้ก่อนว่าวันนี้ผมจะไปโทรศัพท์บอกไว้ว่าผมจะไปนะบางพลีท่านขับรถอีแก่ๆไม่ให้ขั้นคันหนึ่ง ไปไปที่บางพลีราชบำรุงสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดที่ว่าเนี่ย
อืม
ครูเห็นครูสอนสู่สาวอยู่ชั้นสองรถคันนี้มาต้องแน่ๆเลยเดือนตุลาคมประมาณนั้นข้าวกำลังเหลืองนะข้าวเหลืองท้องนาทั้งนั้นเนี่ย
เออ
ท่านใหญ่อยู่ข้างล่างเราเห็นแล้ว ท่านเข้ามาปั๊บก็อยู่ไปข้างล่าง ก็ให้คนไปตามจากที่สอนลงมาโอ้โหนี่สั่นดิเรากลัวครูใหญ่เราอยู่แล้วเนี่ย เขาว่าไงเขาจะให้คุณยายเขาก็ไม่กล้าพูดใช่ไหม
กลายเป็นไปฟ้องหรืออะไรเออ
เออไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดกับปากเบี้ยวบ้าอย่างเดียวเลย แต่สุดท้ายท่านสุวรรณก็โอเคอ่ะตกลงว่าเอาอัตรามาให้แล้วกันตกลงไป ท่านก็ให้มาเลย
โอ้โห
ให้มาครูก็มาเลยแต่อย่างที่ว่าเนี่ยเดินเข้ามา เนี่ยไม่เจอไม่เจอใครเลยใช่ไหมไม่เจอจนกระทั่ง เพื่อนท่านน่ะเป็นคนบอกท่านก็ขับรถไปรับมา
อืม
เนี่ยมาท่านก็บอกว่า ตั้งแต่ย้ายคนมาเนี่ยไม่เคยยากเท่าคุณเลย ฉันไม่เคยลืมเหมือนตั้งแต่ย้ายคนมาอยู่เนี่ยไม่เคยยากเท่าคุณเลย
อืม
โอ้โหอยู่ในหัวใจเลยแล้วก็โอเคตอนนั้นห้องพละอยู่ตรงนี้ ก็มีครูพละกับครูครูเพี้ยนสุนทรรูเกษียณพอดีหกสิบ
อืม อืม
มีครูสิริครูสิริอีกคนหนึ่งที่สอน เอ่อคณิตศาสตร์แต่มาช่วยสอนพละ ก็เป็นหัวหน้าหมวดพละไกลๆ แล้วก็มีเอ่อครูจ้าง ครูพิชัยกับครูอะไรอีกคนเนี่ยเป็นอัตราจ้างมีแค่นั้นอ่ะ ไม่มีอะไรเลยโรงยิมก็มีเบาะขาดขาดอยู่ไม่กี่ใบสองสามใบ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นสนามก็ไม่มีท่ามีทางเลยสักอย่าง
เอาละ ชีวิตใหม่ของนายสุครูสุโข
อ๋อครูสุโขเอาเด็กรับสมัครเลยปีแรกหนึ่งเจ็ดเอ้าฟุตบอลรุ่นใหญ่สมัครมา รุ่นแรกก็คือรุ่นนี้คือรุ่นเอ่อรุ่นเก้าสี่
เก้าสี่อ่า
เอ่อที่เขาเรียกเอ่อที่เขาเรียกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
เออ อ่ารุ่นนี้ก็มีมีวัฒนามีหลายคนมาสมัครสมภพมาลากุลนวิยาโสเกศสอนอะไรแล้วเป็นรุ่นใหญ่มาเล่น ประตูครูอาติดมาจากบางพลี เอ่อพีรวุฒิเหรียญทองประตูมือเยี่ยมเลย พีรวุฒิมาด้วยโหมใหญ่เล่น ปรากฏว่าสนามฟุตบอลลงไปเล่นเนี่ยล้มลงไปในเลือดท่วม ล้มลงไปเลือดท่วมปรากฏว่าท่านอาจารย์สุวรรณเนี่ยท่านไปเอาดินมาจากคลองหลอด ที่เขาขุดคลองเนี่ยเอามาใส่
อันนี้ก็ขุดลอกคลองมา
เออเขาลอกคลองแล้วก็
เศษแก้วเศษรู
ก็เศษแก้วเต็มหมดลงหมดเลือดลงไปเลือด
โธ่
ประตูฝึกนี่ครูต้องเอาเบาะมารองให้มันกลัวมันจะเลือดท่วมหนักหนา ถ้าไม่ไหวแน่แวปีรุ่งขึ้นครูก็จัดการเนี่ย เอารถไถมาจากบ้านพันโรงมาจากบ้านโป่ง ไถ ไถ ไถเสร็จเรียบร้อยน้ำลงน้ำก็น้ำธรรมดามันยังไม่มีไอ้ไอ้สปริงเกอร์ใช่ไหม ลงก็เออได้ปลูกไปปีหนึ่งปีมามีอยู่มีปีหนึ่งเพราะเด็กชอบลงไปนั่งในนี้มากเราก็เฮ้ยอย่าลงไปนะมันก็เสียสิทธิของเด็กเด็กคิดเสียมันก็อยากลงไปนั่งใช่ไหม
อืม เออ
อ้าวความเป็นเจ้าของด้วยกันลงแต่ลงเป็นเวลาก็ตายแล้วปลูกด้วยกันนะ ปีอะไรไม่ทราบ ตกลง ทำอีกครั้งหนึ่งไถอีกครั้ง ซื้อหญ้าคนละแผ่น
ผมผมผมอยู่คนละบาทคนคนละบาทสักอย่างสักอย่างเนี่ยเออคนละบาท
เออเออเออ คนคนละบาทอะไรเนี่ยเออไม่แน่ใจนะซื้อหญ้าคนละบาท
คนละบาทใช่เออใช่
รับลงไปกูเองว่าเป็นเจ้าของ ทุกคนเป็นเจ้าของคนต้องรักษานะ โอ้ ว่ากันไป โอ้มันเขียวมาเนี่ยหน้าเนี้ยหน้าเนี้ยเราต้องฟูมฟักเต็มเต็มที่เลยหน้าหยุดเทอมเนี่ย
อืม
เมษาพฤษภาเนี่ยมันจะเขียวขึ้นมาเดินเข้ามาแล้วมีความสุขอะ
เออ อืม
จากนั้นมาสมัยท่านอาจารย์สุทธิเพ็งปาน เอ่อเอ่อ เอ่ออะไรเรียกอะไรอะผู้ว่ากทมเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบพลเรือเอกเทียม
อืมอืม
มกรานนท์แล้วถ้าจำไม่ผิดนะใช่ใช่เปล่าไม่แน่ใจนามสกุลอาจจะผิด ท่านก็ปรับซ่อมสนามไอ้ถนนตรีเพชร หน้าพระรูปนี่ปรับซ่อมหมดเลยถือโอกาสนี้ไปหาท่านบอกว่าเราจะขอฝังท่อยาวมาจากแม่น้ำนี่
เจ้าพระยานี่เลย
เจ้าพระยาเลยต้องเกินนั่นน่ะนี่นี่ปั๊มยังอยู่เลยเห็นไหมที่ที่ใหญ่ๆนะ
นะฮะ
ท่านสุทธิเพ็งปานมอบครูครูแต่ผู้เดียวดำเนินการครูก็ไปหาพรรคพวกกัน ซึ่ง ลูกหลานน้องเขามาเข้ามาจากอัสสัมชัญมาเข้าที่นี่ครูติดต่ออีกท่านายไม่รู้มาเข้าได้ นะฮะเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเขาก็จัดการจัดการให้เลย
อืม
วางท่อมาแล้วมาตื่นเต้นมาก วันที่เปิดน้ำครั้งแรกตรงด้านเนี่ยครูไปยืนอย่างเงี้ยอ๋อน้ำสปริงเกอร์มันอุ้ยนี่พูดแล้วยังขนลุกอยู่ในเนี่ยมันได้แล้วมีน้ำมาแล้วเนี่ยรดน้ำ
โอ้โห หญ้าไม่ตายแล้วสนามสวยแล้ว
หญ้าไม่ตายเราต้องให้สนามสวย โอ้อย่างยิ่งเลยก่อนจะเป็นถึงตรงนี้นั่นน่ะท่านท่านสุวรรณก็มาถามว่าถ้าเราย้ายเราเลื่อนมาแค่ขนาดนี้เราจะสร้างสนามบาสสนามสนามไพศาลเนี่ยได้ไหม
หั่นหั่นสนามฟุตบอลเป็นสนามบาสส่วนหนึ่ง
สนามบาสตัดไปแล้วไงฮะสนามบาสแต่ก่อนไอ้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 ที่ตึกอะไรเนี่ยตึกตึกตึกใหม่เนี่ยตึกห้องประชุมใหม่เนี่ยแต่ก่อนเป็นสนามบาส
อ๋อ ครับใช่สนามไพศาลใช่
ชื่อสนามไพศาล อ่านั่นแหละแต่คนบอกครูบอกได้ครับแต่ว่าสนามนี่มันจะเป็นสนามเล็กมันมันใช่สนามสนามที่จะแข่งกรีฑาสี่ร้อยอะไรไม่ได้ไม่ว่าเพราะว่าไม่ใช่สนามมาตรฐาน
มาตรฐานเออ
ก็เลยโอเคเป็นสนามไพศาลขึ้นมาก็เป็นตรงนั้นแล้วครูก็จัดน็อกบอร์ดทันไหม ตัดน็อกบอร์ดใหญ่เลยไว้สำหรับน็อกบอร์ดตรง บริเวณ สวนตรงนั้นแหละมีน็อกบอร์ดใหญ่ที่รั้ว สำหรับไว้น็อกบอร์ดแข็งแรงมากเตะน็อกบอร์ดโอ้ยมากมายเย็นลงก็เต็มแล้วน็อกบอร์ดวิธีการฝึกมากมหาศาล
ครับ
ฉะนั้น สนามตรงนี้เนี่ยอยู่ในความทรงจำว่า เราฝึกกีฬามาตั้งแต่กรีฑา ฟุตบอลรุ่นแรกที่โรงเรียนนั่นก็ชนะเลิศนะเข้าชิงเลยชนะเลิศปีแรกเลย
อืม โอ้โห
แข่งกับโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนราชเราอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยชนะเลิศเลยใครยิงกันไม่ต้องเรียกไอ้พวกนั้นมาสัมภาษณ์มันคงจะจำได้นะพวกในโสดใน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 สมภพมาลกุลในโสดพวกนี้นะ
ครับ
หลายคน จำไม่ค่อยได้ละสองคนนี้อาวุโสพัฒนาด้วยเวลาโสพลโสพลไม่ได้ลงแต่ไอพีรวุฒิมาลง พีวุฒิเนี่ยมาจากบางพลีแล้วลงครูเอามาติดมาด้วย สุดท้ายมาอยู่กับเราได้สองปีไม่เราออกไป
อืม
มันจะติดทีมชาติแล้วทีมชาติเอามาแล้วมันกลับบ้านความเป็นบ้านนอกมัน บ้าที่สุดเลย
<laughs>
แต่มันถ่ายโทษมาเอาลูกไปฝากครูไว้ครูหลับฝั่งน้ำลูกชายมัน เนี่ยที่นั่น ที่นี่มากมายฉะนั้นเราดูแลรักษาใช้ประโยชน์กรีฑานี่ที่นี่สร้างแชมป์ไม่รู้เท่าไหร่โดยเฉพาะยิ่งแชมป์รุ่นใหญ่
อืม
ของของของกรมพลศึกษา สองพันห้าร้อยสิบ เก้า ถ้าจำไม่ผิดนะสิบแปด สิบเก้าเนี่ยไม่แน่ใจ ปีแรกที่ครูส่งไปปรากฏว่าแพ้ แพ้วชิราวุธ นับคะแนนสุดท้ายนะคะแนนรวมนะ
อืม
เอาแล้ววะ เขารับถ้วยกันอาจารย์ผลใจสว่างมาเดินมาใกล้ๆมันมืดแล้ว ก็บอกคุณจำวันนี้ไว้ให้ดีนะวันที่แพ้นะคุณจำไว้ให้ดี
โอ้โห โอ้โห
อาจารย์ผลยังอยู่ตอนนั้นสิบสิบแปดสิบแปดสิบสิบแปดนะเพราะอาจารย์ผลย้ายไปในสิบแปด
อ่า
หนึ่งแปด ท่านไม่ไม่ท่านออกไปเรียนหนังสือท่านอยู่กับครูเนี่ยเอ่อหนึ่งเจ็ดท่านยังอยู่พอหนึ่งแปดนั่นเนี่ยท่านไปเรียนจุฬาไปเรียนพระเพราะว่าท่านจันทร์สุวรรณบอกคุณผล แค่นี้ไม่ได้แหละพอเฉยๆคือพอพระศึกษาเอกไงก็ไปเลย
อืม
ไปเอาคอบอพอครบ พอคอบอเรียกพอครบ
โอ้โห ขอครบ
นั่นแหละท่านไปแล้วท่านก็ไม่ได้กลับมานี่อีกเลยท่านก็ไปอยู่ราชบพิตร นะฮะเนี่ยครูผลใจสว่างซึ่งท่านเองก็ เป็นเลือดพระราชศึกษาเต็มตัวนะฮะวันหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะไปครูลึกจำไม่เคยลืมเลยครูสอนอยู่ในสนามเนี่ย
อืม
ฝนตกไปปรอยและห้าโมงเย็นท่านให้คนมาเรียกครูไปพบท่านบริเวณหน้าห้องพยาบาลเก่า
ครับ
นึกออกไหมฮะ ตรงพ่อปู่ท่านกอดบ่าครู ท่านเงียบแล้วท่านพูดว่าคุณสุโข ผมฝากเงินสวนกุหลาบเพื่อคุณนะ
โอ้โห
โอ้โหครูนี่ตกตะลึงท่านพูดอะไรผลลุกเออนี่เลย
ผมก็ลุกผมก็ลุก
ผมฝากสวนกุหลาบกับคุณนะ ท่านพูดได้ยังไงเรารู้ในใจเราเออ ไม่ไม่ได้รับปากรับคำว่าอะไรวะนี่เราเพิ่งมาอยู่แบบแบบนี้ท่านเชื่อมั่นเราขนาดนั้นเชียวเลย
เพิ่งรู้เหมือนเหมือนเพิ่งรู้จักกันเลยนะเหมือนเออเพิ่งรู้จักกันเลยอ่ะ
อันนี้ละ เพิ่นนึกมา ท่าน เราก็เพิ่งมาท่านก็เพิ่งจะไปใช่ไหม
อืม
โอ้หนักหนานั่นแหละหนักหนานั่นที่ได้ได้รับ
เพราะคำนี้
ด้วยเลยคำนี้แน่นอนหนึ่งท่านสุวรรณต้องการให้เอามาล้มไอ้ไอ้วัดอินทร์อะไรให้ได้ก็ทำสำเร็จโดยจันทร์พูนทรัพย์
อืมแต่คุณทรัพย์
มอบจันทร์พูนทรัพย์เป็นคนดำเนินการ
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลจะฆ่ากันตายกับไอ้ลูกศิษย์ ไอ้ลูกศิษย์บอกถ้าครูคนนี้โค้ชพวกผมไม่เล่น แต่พูนทรัพย์ก็บอกอาจารย์เพิ่งเล่นผมไม่โค้ชโอ้ตายแล้วครูก็พยายามเราขึ้นไปอยู่หน้าโบสถ์แล้วนะปีที่สี่เราอยู่หน้าโบสถ์ทำไงดีว่าสุดท้ายก็เอาหลอมรวมจนกระทั่งไปกันได้มันก็เป็นแชมป์และไอ้ชุดนี้ก็ไปอยู่ในร้อยตำรวจเนี่ยรุ่นพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
อืม
ชุดพวกนี้ไอ้กลิ้งตัวตบอะไรต่ออะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องปีที่คึกคักมากการกีฬาชนะมันทั้งบาสทั้งวอลเลย์บอลทั้งฟุตบอลหนักหนา
สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเห็น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้